เป็นเมนูที่จึ้งแซ่บแล้วก็พิสดาร
เธออาหารจากเนื้อจระเข้ฉันหิวละ
จระ อย่างตัวนี้นะคะเป็นจระเข้หม้อไฟนะครับหรือจริงๆเราเป็นปอบเป็นกระสือด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นะปักหมุดเลยนะเป็นหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องสั่ง
อืม อืม ช่วงร้านไหนที่เราพูดว่าอร่อยเกินคำว่าสิบคำอ่ะอร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อย บอกเลยนะคะแซ่บๆนะคะกับเมนูจระเข้นรกนะคะอุ้ยตะกี้นี่ฮะ
นรกช้อนเออ Milk Nattchanee สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Milk Nattchanee วันนี้เรามีช่วงใหม่ของช่องของเรานะคะนั่นก็คือช่วง
ใช่ล่ะ ตะบะ
ตะบะแตกในช่วงแรกของเราชื่อว่าช่วงตะบะแตกนั้น
บอกเลยว่าเป็นเมนูที่จึ้งแซ่บแล้วก็พิสดารพิสดารไหม
เธอ พิสดารสำหรับฉันเพราะฉันไม่เคยกิน
พิสดารสำหรับฉันเหมือนกันมาดูนะคะว่า my first time แล้วก็ อี พี แรกของเราวันนี้เรามากินอะไร
อ่ะไปดูเลยค่ะ
ไปดูเลย
ซึ่งเมนูที่เรามากินในวันนี้นะคะนั่นคืออาหารจากเนื้อจระเข้นั่นเองค่ะ
จระ ใช่ละค่ะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเพราะเราไม่เคยกินต้องบอกอ่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหน
พอไม่เคยกิน อยู่ที่ร้านดาวแดงค่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านนะคะก็จะอยู่ติดกับร้านมาร์สนะคะที่เป็นร้านดังเลยคาเฟ่ของเชียงใหม่เนาะ
ใช่ค่ะใครผ่านมาแถวนี้ก็คือต้องแวะทานนะคะใครที่แบบไม่ได้แวะคือพลาดมากบอกเลยเกิดมาหนึ่งครั้งต้องได้กินร้านนี้นะคะ
อืม ใช่ พลาด ใช่ค่ะอ่ะเมนูข้างหน้าเรานะคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็
ใช่น่ากินมาก
ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเนื้อจากจระเข้ทั้งหมดเลยนะคะของอย่างข้างหน้าว่าคืออะไรฉันหิวละ
จระเข้หมดเลย อย่างตัวนี้นะคะเป็นจระเข้หม้อไฟนะคะบอกเลยว่าเดือดผุดๆมากอือหือ
โอ้โหเธอค่ะขอเทสเมนูนี้ก่อนนะขอดมกลิ่นแล้วก็ชิมนิดนึงว่ามันมันจะคาวไหมจระเข้อะมึง
โอ้ อืม ยังไงเออมันเออในในความรู้สึกเรามันต้องรู้สึกว่าแบบคาวหรือเปล่ามันรสชาติยังไงอะจระเข้อะนึกออกปะอ่ะลอง
โอเคกลิ่นหอมค่ะกลิ่นน้ำซุปหอมเดี๋ยวมิ้วจะขอชิมน้ำซุปก่อนนะคะว่าถ้ามันคาวมันจะต้องคาวตั้งแต่น้ำซุปแล้วเธอ
ว้าว
อืมเธอเหมือนที่เขาบอกเลยนะว่าชิมก่อนปรุง
ใช่เข้มข้นมาก
คือ มึง
ไม่ต้องปรุงใช่
ไม่ต้องปรุงค่ะ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยในเชียงใหม่ฉันหายากสำหรับฉันเพราะ
อ่าใช่เพราะเราเป็นกินแซ่บ
<laughs> รสจัดกินแซ่บ
เราเป็นคนกินแซ่บ
กินแซ่บแซ่บนะ
เนื้อจระเข้คือเขาให้เยอะมากอ่ะ
แต่ว่าเธอเนื้อจระเข้คือถ้าไม่สังเกตแล้วไม่มีใครบอกคือไม่รู้
ใช่
คือ texture ข้างนอกของน้องเขาก็จะคือเหมือนเนื้อหมูเลยค่ะ
ใช่แต่คือใดๆคือเขาให้เยอะมากอ่ะคือเต็มหม้ออ่ะเอาจริงๆใช่
คือ จะเยอะกว่าผักแล้วค่ะกูงง
ไม่ใช่จ้ะเยอะกว่าผักแล้วค่ะ
<laughs> เออ
ใครที่เป็นสายกินผักบอกเลยว่าพลาดนิดนึงนะคะเพราะว่าร้านนี้ให้เนื้อเยอะกว่าผักค่ะ
<laughs>
อาจจะต้องไปซื้อถั่วงอกที่ตลาดมาเพิ่มเองนะคะเพราะว่าเขาเน้นเนื้อนะคะร้านนี้
เอ อ เธอมาชนปิ๊ง
ส่วนปิงค่ะ
ปิ๊งค่ะ
อืม
อืมตอนแรกฉันคิดว่ามันเหนียว
อืม
แต่ว่า
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
ไม่ค่ะนุ่มมาก แล้วก็ตัวเนื้อ texture คือจะเหมือนแบบออกไก่ๆเนาะเหมือนไก่เหมือนไก่เออเหมือนไก่ผสมหมูแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ
เออ เหมือนไก่ผสมหมู อุ๊ยอร่อยอ่ะ
อร่อยมากสายกิน clean นะคะหรือว่าใครที่กำลังฟิตหุ่นลดน้ำหนักแต่ว่าไม่ได้ clean จ๋ามิวแนะนำเมนูนี้นะคะทานได้แล้วก็อาจจะแบบถามที่ร้านว่ามีพวกข้าวไหมก็อาจจะกินแต่ข้าวได้เป็นมื้อเที่ยงเลิศ
อุ๊ยดีอ่ะ ใครนะคะบอกเลยว่านี่นะปักหมุดเลยนะเป็นหนึ่งเมนูที่ต้อง
อืม อืม
มาแล้วต้องสั่ง
เธอมันปรุงเลย อร่อยมากซึ่งกากหมูที่ร้านนะคะ
เขาก็ทำเอง
เออฉันแอบกระซิบมาแอบกระซิบมา แอบถาม เขาบอกว่าทำเองค่ะนี่สำหรับ
แต่ว่าร้านนี้อร่อยอ่ะ
first time ของเราอะคือดีคืออร่อยมาก
ประทับสวงทับจิต
และนี่ค่ะอีกหนึ่งเมนูที่ฉันได้กลิ่น
ฉันน้ำลายไหลอยู่นานละคือต้องบอกเลยว่าฉันเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของการทานหม่าล่ามาก
อือหือ
จะต้องมารอดูว่าร้านเนี่ยจะทำให้ฉันประทับใจได้ไหม
อ่ะจัดไปค่ะให้คุณมอสลองชิมก่อนจระเข้
และนี่เป็นเนื้อจระเข้คือ advance ขึ้นอีก
ซึ่ง กินธรรมดาเราไม่กินค่ะเบเบแบบ
อ่าใช่
หมูไม่ค่ะ
no
วันนี้ขอจัดเออจัดไปค่ะน้อง
จระเข้เท่านั้น มาเรามาลองดูกันค่ะ อุ้ยทุกคนดู
ขอดมกลิ่นก่อน
โอ้ my god
กลิ่นหอมมากชนค่ะ
หอมหม่าล่า มาค่ะลองพร้อมกันนะคะว่าเนื้อจระเข้หม่าล่าอันนี้เขาก็บอกว่าเป็น signature นะคะมาที่นี่ก็ต้องสั่ง อืม
อืมอร่อยมาก
เธอไปดูเลยนะว่าแม่ครัวที่เนี่ยคือใครแล้วเธอดิวไปไว้บ้านเลย ฉันจ้างไปเป็นแม่ครัวที่บ้านหน่อยเพราะว่าอร่อยมาก
อืมแต่ว่าตัวเนื้ออย่างเงี้ยมันจะมีความแบบว่าให้เราได้เคี้ยวอ่ะนึกออกปะ
อืม อือ
อืม
แล้วหม่าล่า มันถึงมากมันหอมมาก
พี่ชอบนะชอบตรงกลิ่น
ใช่แล้วเนื้ออันเนี้ยเราได้เคี้ยวนะ
ไม่ว่ามันน่าจะใช้แบบว่าคนละส่วนกับตัวที่อยู่ในหม้อไฟ
อาร์ เอบี
อันเนี้ยมันจะมีความแบบว่าหนึบๆนิดหน่อย
หนึบหนึบ
ให้เราได้เคี้ยวให้เราได้แบบอร่อยมาก
อร่อยเลยอ่ะ มันฉีกกฎการทานพิสดารมากไม่เคยกินก็จะได้กินอ่ะ
อืม
ปักหมุดนะคะเป็นอีกเมนูที่ต้องสั่งเหมือนกัน
อืม อืม อร่อยมากค่ะ
แซ่บเนาะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยามีหวั่นแล้วนะหม้อก๋วยเตี๋ยวก็คือว่าสั่นริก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 แล้วนะเพราะว่าเจอคู่แข่งแล้ว
อยาก
ก๋วยเตี๋ยวดาวแดง
พึ่งฟิลริกไม่ได้
ริกริกริก เออริกไม่ริกใช่ feel ริกไม่ริกแล้วแต่ว่าร้านนี้อ่ะ
ริกไม่ได้เข้าเลยเพลงเนี้ย อืม
ไม่ได้มีแค่เนื้อจระเข้ only นะมีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็จระเข้ที่เป็น
อ่ะ
signature นี่
เลิศ
วันนี้เราก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเป็นเนื้อหมูมา
เนื้อหมูมาเพราะว่าเราไม่กินเนื้อ
น้ำตกหมู ไม่กินเนื้อนะคะ
ไม่กินเนื้อวัวสิ่งที่ฉันเล็งคืออะไรรู้ปะ
ตับ
ถูกต้องฉันเป็นสายตับมาก
เพราะว่า ใช่เขาลวกตับมากำลังดีนะ
เธอร้านไหนดีไม่ดีให้ดูที่ตับนะคะเวลากินก๋วยเตี๋ยวถ้าร้านไหนมาลวกมาแข็ง
ใช่ กระด้างมา
จบค่ะครั้งเดียว
ถูกเพราะว่าเราเป็นสายตับจริงๆ
ตับมาก
หรือจริงๆเราเป็นปอบเป็นกระสือด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูตับก่อนเลยนะคะ
ไปค่ะ
อืมใช่เลย
อืม ตับนิ่มมาก
ตับผ่านแล้วนะหนึ่งผ่านแล้วนะ
คือลวกแบบกำลังดีอ่ะ
ใช่เราจะลองชิมหมูนะคะ
หนึ่งสองสาม
กับเส้น อื
อืม ตัวน้ำซุปอะหอมมาก
คือต้องบอกว่าร้านเนี้ยเขาประหยัดต้นทุนเลยนะเครื่องปรุงไม่ต้องใช้ละ จริงเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ปรุงเพราะว่ามันอร่อย
ไม่มึง แกจริงๆในความเป็นจริงแล้วอะเจ้าของร้านอะ
อืม
บีบมาแล้วว่าลูกค้าคะห้ามใช้เครื่องปรุงค่ะ
ห้ามใช้เครื่องปรุงค่ะเพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วอุ้ยอร่อยจริง
เลิศนะ อันนี้คือสมคำเคลม
นี่นะคะทุกคนเราก็จะใส่เป็นกากหมูลงไปเลยนะคะ
อืม วันนี้ขอหนึ่งคำ เพราะว่าโดยปกติเราจะไม่ค่อยได้แบบกินพวกนี้เท่าไหร่ แต่ว่าช่วงตะบะบาป
ใช่นี่
เราต้องกินคลุกไปเลยค่ะน้อง
เธอดูสิความเข้มข้นของตัว
น้ำซุป
น้ำซุปอะ
อืม
มันจะไม่อร่อยได้ไงข้นขนาดนี้
เนี่ยคือเลือดหมูทั้งทั้งตัวแล้วนะ
โอ้ เกินไปค่ะถ้างั้น
กากหมูเขาเคลมนะว่าทำเองแล้วก็ไม่เหม็นหืน
กำหมูทำเอง
สดใหม่ตลอด
ใช่
ไปหนึ่งสองสาม อืม
อืม
อืม หูสั่นเลยเมื่อกี้ความกรอบอ่ะ
จริงเสียงกรุบกรอบเหมือนคนมาเคี้ยวอยู่ในหูนะคะเมื่อกี้
น่ากลัวแล้วค่ะ
จังหวะนี้ อร่อยอ่ะ
เพิ่งร้านไหนที่เราพูดว่าอร่อยเกินคำว่าสิบคำอ่ะ อร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อย ห้องนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่ออวยนะคะบอกเลยห้องนี้สร้างมาเพื่อรีวิวร้านอร่อยของจริง
ใช่ค่ะ
อ่ะเมนูต่อไปเป็นเมนูสำหรับสายบาปนะคะ
อ่ะเมนูอะไรวะ
สายบาปเมนูก็คือ จระเข้นรก เธอจะได้กินก่อนไงเธอจะได้ลองไงว่า
เตรียม เตรียมตัว
ว่าในใช่ว่าในนรกมันมันมีอะไรบ้างมัน
มันมันแสบมันร้อนแค่ไหนอ่า
กับข้าวมันจะแซ่บมันจะซวงหรือเปล่านี่นะคะสำหรับใครที่อยากลองก็เชิญเมนูนี้เลยค่ะจระเข้นรกนะคะทุกคนดู
อ่ะจัดไปค่ะ อ
โหื
ม เธอเอ้ย มอส เมนูนี้เหมาะกับเธอ
เหมาะกับเธอด้วยค่ะ นี่เราไม่สามารถคาดเดาเราไม่สามารถคาดเดารสชาติได้นะ
โอ้แต่ว่า ดมกลิ่นก่อน
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นค่ะ ขึ้นต้นงิ้ว อืม
อืม
มันก็ไม่ได้เผ็ดแบบ
ใช่
นรกขนาดนั้นนะ แต่ว่า
มันมีความหอมพริก
ใช่มันมีความหอมพริกมาก
หอมพริก
เปรี้ยวนิด
ตอนแรกคิดว่ามันจะเผ็ดเผ็ดแบบ เผ็ดขึ้นเลยอ่ะไม่เผ็ดอ่ะ
ๆใช่แต่ว่าอร่อย หนึ่งสองสาม
เนื้อจระเข้อร่อยมากเลยอ่ะ
แต่เนื้อจระเข้บอกก่อนเลยนะ เพราะว่ามันจะมีความแบบ หนึบหนึบเหนียวเหนียวนิดนิดๆนะคะ
เรารู้สึกได้เลยว่า เขาทำเนื้อมาสะอาดมาก
ใช่เพราะมันไม่คาว
ใช่ไหมอืม
ซึ่งเรานะคะเป็นสาย healthy เนาะเราก็สามารถ enjoy eating กับเพื่อนได้ ซึ่งหลายคนนะมอส
อืม
จะคิดว่าการกิน clean คือ วันนี้ถ้าเพื่อนนัดกูไม่เอาแล้วกูไม่ไปกินแล้ว จริงๆไม่ใช่นะมอสฉันอยู่กับมอสฉันก็กินออกมาตลอดแต่ว่าฉันเลือกกินแกเห็นไหม
ใช่ค่ะ ถูก
อย่างมอสอะง่ายๆยกตัวอย่างเช่นน้ำอย่างเงี้ย
อืม
เธอกินอะไร น้ำหวาน ฉันกินอะไร
อัญชันมะนาว
น้ำเปล่า แค่นี้ก็ชนแก้วได้อะไรได้
ถูก
อ่ะชนหนึ่งกลุ่ม
ค่ะ ตอบโจทย์นะคะ ใครสาย healthy ก็สามารถร้านนี้ก็สามารถมาได้แน่นอน ส่วนใครที่เป็นสายกินของอร่อยบอกเลยว่า ไม่ได้มาร้านนี้ถือว่าพลาดละ คุณพลาดไปหนึ่งอย่าง
คือง่ายๆนะคะ ใครมาเชียงใหม่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องมาเลยและห้ามขาดเลยคือร้านนี้ค่ะ อันนี้การันตีเพราะว่ามิวว่าอยู่เชียงใหม่มา
ถูกต้อง
ห้าหกปี
ถูก
ทุกคนดิฉันเป็นคนหาของอร่อยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ไม่อวยและไม่ได้โดนจ้างนะคะ อันนี้มาเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
บอกเลยว่าอร่อยมากเข้มข้นจริงๆ
แล้วต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เพราะเราเป็นคนใต้ด้วยคนใต้ชอบกินอะไรที่มันแซ่บที่มันถึง มันต้องรสชาติมันต้องถึง
จัดจัดครบรสอ่ะ
มันต้องถึงอ่ะ ใช่
อืม
ซึ่งร้านนี้ตอบโจทย์มาก บอกเลยว่ามันอร่อยจริง
ทีนี้เมนูสุดท้ายของเราค่ะคุณมอสที่เราสั่งมาก็คือเป็นจระเข้
อ่า กระเพราจระเข้ค่ะ ไม่เคยได้ยิน
ไม่ไม่ไม่เคยกินด้วย
เออ ไม่เคยกินด้วย
แต่ดูจากสีสันของน้องแล้ว
น่าจะแซ่บอ่ะ
แซ่บ
จระเข้ชิ้นชิ้นใหญ่มาก
ขอติดใบพลองหน่อยได้ป่าวะไปค่ะอื
อืม
มคือรสชาติเหมือนกินหมูอ่ะมึง
อืม หมูที่ติดมันแบบ
หน่อยๆเลย
ใช่แต่ไม่ได้มันเป็นมันหมูแบบว่ามันอ่ะนี่อร่อยอ่ะ นี่แกเหมือนมันเป็นเอ็นเลยดูดิ
ให้ทุกคนดู
มันมีความมันแทรกอ่ะอุ้ยแก
เอ็น กึบกึบหรอ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
ซึ่งเนื้อจระเข้บอกเลยนะคะว่าโปรตีนของเขาสูงมาก
อืม
โปรตีนสูงมากแล้วก็ไขมันน้อยค่ะ
อุ้ยมันเป็นมัน
เป็นอุ่นลดหนักพันได้
มันเป็นมันที่กรึบกรึบ
อืม
กรึบกรึบอ่ะ
ดูพูดเลย first impression จากการกินเนื้อจระเข้ก็คือ
ปักอยู่ใน my favorite แล้วนะ
ปักแล้วหนึ่งเดี๋ยวมิวจะเช็คบิลให้เพื่อนดูนะคะว่าทั้งหมดที่มิวสั่งมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
ทั้งหมดทั้งหน้าเนี่ยราคาเท่าไหร่
ใช่
อ่าให้ทุกคนทายราคาใกล้เคียงมานะคะว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยราคาเท่าไหร่เนื้อจระเข้มันต้อง
ใช่ ต้องแพงอ่ะ
ใช่มันต้องแพงกว่าเนื้อหมูแน่ๆเธอว่าเท่าไหร่ข้างหน้า
มันต้องแพงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวมาคิดใหม่
ได้ค่ะ
ขอตัวกินก่อน
ไปค่ะทุกคนขาบอกอีกหนึ่งอย่างค่ะอันนี้ของเขาอร่อยมากมันเป็นอะไรนะอกไก่ทุบอร่อยมาก
อร่อยนะร้อน
ปากพองแล้วนะปากพองแล้วนะ
พองแล้วหนึ่งน้ำตาเดินเลยอ่ะ อร่อยเหรอ
อร่อยมากอันนี้เป็นอกไก่ทุบ
ก็คือว่า อร่อยไม่อร่อยไม่รู้คุณมิวกินหมดถุงนะคะทุกคน
กินหมดถุงซึ่งอกไก่อะมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะมันโปรตีนมันสูงอร่อยนะแกเนาะ
อืม อร่อยอ่ะ
เขามีแค่อกไก่ค่ะนี่เขามีเป็นแบบหมูทุบด้วยแต่ว่าที่โชว์ไม่ได้คืออะไรคะมันกินหมู
กินหมดแล้วอุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ
เรากินหมูทุบก่อนนี่หมูทุบนี่หมูทุบ
อุ้ย เขาสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะทุกคน
จังหวะนี้ขอโซ้ยก่อนนะคะทุกคนค่ะขอโซ้ยก่อนค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าเราสั่งเราสั่งมาเป็นจระเข้สี่แล้วก็เป็นหมูหนึ่งแกว่าเท่าไหร่
อืม จระเข้น่าจะต้องแพงอ่ะฉันทายแปดร้อยแกทายเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่ะใครไม่ใกล้เคียงที่สุดนะคะจะต้องถูกลงโทษโดยการกินตัวนี้ค่ะ
แล้วซดน้ำด้วย
กินซดน้ำนะคะจระเข้อ่านรกนะคะ
มึงเตรียมอยู่นรกได้เลยค่ะ
เฮ้ยเตรียมนรกแน่นอนตีว่าแปดร้อยฉันตีว่าแปดร้อยแน่นอนเพราะว่ามันเป็นจระเข้
กูพูด ของมิวตีว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ
ได้
มึงราคาไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนค่ะ
ถูก
บ้าเนื้อจระเข้ให้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าใครจะโดนลงโทษ แต่ว่าที่รู้ๆฉันไม่โดนแน่นอนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรู้เลยค่ะเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรากินอิ่มหนำสำราญอร่อยแบบ
อร่อยสะบัดเลย
อร่อยสะบัดล่ะต้องบอกอย่างนี้ค่อนข้างที่จะเต็งจ๋านะคะร้านดาวแดงค่อนข้างจะเต็งจ๋าเลยนะคะ
อ่ะ เออ ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเราก็อิ่มมากแล้วก็อร่อยมากฉีกทุกมิติการกินเนื้อจระเข้
จระเข้และที่สำคัญคือพุงปลิ้นล่ะ
พุงปลิ้นไปเลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่เราค้างกันไว้ก็คือว่าเราพนันกันไว้นะคะว่าราคาที่เราคิดไว้ราคาเท่าไหร่มอสตั้งไว้ที่แปดร้อย
มิวตั้งไว้ที่เจ็ดร้อยห้าสิบใครที่ไม่ใกล้เคียงจะต้องโดนลงโทษนั่นเอง
อืม เพราะเราสั่งไปห้าอย่างใช่ปะห้าห้าอย่าง
ใช่ค่ะ คือมีอะไรบ้างที่จะบอกก็คือมีเอ่อจระเข้หม้อไฟจระเข้ผัดกะเพรา
อืม อืม
จระเข้นรกแล้วก็จระเข้เอ่อหม่าล่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมู
อ่า ใช่
เป็นห้าอย่าง
เพราะว่ามันมีเนื้อจระเข้มดเบ็ดออนไปเลยว่ามันจะต้องต้องแพงอยู่แล้วอะ
มันมันแพงอยู่แล้ว
แต่ที่สำคัญเขาให้เยอะมากด้วยแล้วก็สะอาดแล้วก็อร่อย
ใช่เดี๋ยวขอบินหน่อยค่ะพร้อมไหมยังคะคุณ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ดูไว้เลยนะคะถ้าใครที่ไม่ใกล้เคียงก็ต้องกินนะคะ
ก็กินสิคะกินเลยสิคะก็คือยกซดนะคะต้องยกซดค่ะ
งานนี้ฉันใกล้เคียงแน่นอน
นี่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเลยสิคะ
หนึ่งสองสามเราให้คนดูดูก่อนนี่ค่ะแล้วเราก็จะหนึ่งสองสามอุ้ย
อุ้ยมึงกูคิดผิดเปล่าวะ
ไม่ พีคคือกูโดนแล้ว <laughs> แต่ที่พีคกว่าคือราคา
ไม่แต่กูพีคคือ ถูกมากเธอคือราคาทั้งหมดห้าอย่างนี้แค่สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทเอง
บ้าถูกมาก
ซึ่งราคาเท่าๆกับกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาที่กินอยู่แล้วราคาเกาเหลาสองร้อยจระเข้เสียบไม้เจ็ดสิบเก้าบาทเผาจระเข้แปดสิบเก้าเนื้อจระเข้นรกห้าสิบเก้าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูรวมหกสิบ
ถูก เจอราคาคือมันถูกมากและที่สำคัญคืออร่อยมาก
ถูกมากอะ อร่อยเตรียมตัวลงนรกได้เลย
ไม่ได้ worry อยู่แล้วเพราะว่ามันอร่อยนะคะต่อให้เรากินนะหมดร้านเลยเราก็กินได้นะคะ
มึงเป็นปลวกมึงกินหมดร้าน
บอกเลย บอกเลยนะคะแซ่บๆนะคะกับเมนูจระเข้นรกนะคะ
นรกเตรียมตัวลงนรกเลยค่ะผมไม่ฟองเป็นไงคะยกเลยได้ไหมคะยกซดได้ไหม
มึงยกไหมมึงไกลขนาดนี้
แต่ว่ามันกินได้แบบ
อืม นี่ผ่านมาสักพักแล้วยังอร่อยเอาง่ายๆยังนิ่มอยู่เลย
มึงจะให้กูชิมใช่ไหม
ยังนิ่มอยู่เลย
ก็เนื้อเนื้อเขาดี
จริง เยี่ยมค่ะ บทลงโทษแค่นี้จิบจิบ
ยังค่ะมันซดน้ำด้วยค่ะ
ทดเองไป
<laughs> เราพูดกับทุกคนไปแล้วว่าเธอจะต้องซดเห็นไหมมันเลิกลักมึงยกซดทั้งถ้วย
บอกกูรื้อเลยคอกูแบบ
ทุกคนคอรื้นแล้วหนึ่ง
อร่อย อร่อย
เออเราให้กินน้ำหวานแล้วเดี๋ยวรอบนี้คือยกซดเลยนะคะ
ไม่ค่ะ ดูนะคะ นี่คือเมนูจระเข้นรกนะคะ
นรก
ไม่ใช่ข้าวต้มกุ้ย งานสดเองค่ะมึงเป็นปืน
หนึ่งช้อน
มึงสดเอง
ไม่ได้ค่ะมึงทุกคนตอมมึง
มากูตักเองกูตักเอง
เต็มช้อนค่ะ
ตากล้องช่วยด้วยค่ะ ตากล้องต้องกินแล้วค่ะ
ไม่มึงเต็มช้อนเออ
มึงดูสักทีนี่ฮะ
เอาเร็วเต็มช้อนค่ะช้อนเดียวเลยอยู่กรึบเน้นกรึบเลย
ไอ้ยายนี่ไม่รู้เป็นอะไรค่ะทุกคน
มึงเต็มช้อน
อ๋อ
เอาไปเต็มช้อนช้อนเดียวแล้วกรึบเดียวเลย
ให้เมื่อหยุดไกด์ก่อนมึงเป็นอะไรมึงเป็นทำทัวร์ไหม
ตอแหลมากกินก็ไม่หมดนิสัยไม่ดีค่ะทุกคนตอนแรกบอกว่าซดยกซ้อนยกซ้อนเหรอ
ยกซ้อนเหรอ
ไปคลายลิ้นก่อน
เอาค่ะ mission วันนี้นะคะก็ถือว่า complete
นะคะ บอกเลยว่าอร่อย
เลิศ แล้วก็ใครนะคะที่มาเชียงใหม่แล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้แบบนี้นะคะก็มาได้ที่ร้านดาวแดงนั่นเองค่ะ
ใช้ค่ะ เส้นทางง่ายๆนะคะทุกคนสามารถนะคะ
เออ
พิมพ์ใน location ได้เลยนะคะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวดาวแดงนะคะหรือใครนะคะที่เคยมาร้านมาเซเน็กนะคะ
อืม ดาวแดง อืม อ่ะ มาเออ
ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ สามารถแวะผ่านเข้ามาได้เลยนะคะบอกเลยว่าอร่อย่มาก
ใช ถ้ามิ้ลค์กับมอสรีวิวรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะอร่อยแน่นอนค่ะ
ฉันไม่เคยกินของที่ไม่อร่อยค่ะ เรากินของอร่อยค่ะ
<laughs> ตัวก็เลยแบบนี้ไงคะ
ต้นแคร์ค่ะ เพราะว่าสวย ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะคะ
โอเคงั้นเราสองคนพี่น้องนะคะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในช่วง วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
นะคะ
subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
ใช่ค่ะ อี พี สอง เดี๋ยวเจอเลยมาดูกันค่ะว่าเราจะไปร้านไหนต่อ
ใช่ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะบาย <laughs>